อาหารแลงพี่น้อง
อืมอืม
หมกเขียด ป่นปลาทูหนึ่งผักอีหิมผักอีหุ่ม
เอ้ยเจ้าหมูปิ้งอยู่ด้วย
เป็นยังไงเด็กๆคักบ่
อันนี้ปะลุง
คักบ่
หมูปิ้งคือว่าเรือใหม่หนึ่ง ไป เจ๊หมูปิ้งให้น้องน้ำ
ไหน ไม่กับหมูต่อ ไอ้เจน
อืม เจ๊ก็ อ๋อ
นะ แม่นั่นเอาไป
โอ๊ยเฮ็ดตบเป็นตะแพงกับยามหิวนั่น
ไม่ได้
นายหมูปิ้งอยู่ไหน
โอ้ยต้มหิวมันน่ารัก
ไม่รู้ ไม่รู้แล้วก่อนอะ ผ่าผ่านี่
เดี๋ยวก็โดน
หางมาพาดโทรศัพท์เซย
อืม
ไม่ได้ถ่ายแล้วบอก
อืม
ถ่ายบอก
แล้วมันอยู่ไหนอ่ะ นี่ได้บอก
ไป เอาดิ มาเอามา
ถ่ายแล้วบอกแม่
ถ่ายแล้ว กินกินลูกกินกิน
ก็โดนหางไอ้ชาไทยเป็นเต็มๆสิ
เอาบ่มีมันสิกินได้บ่
ปิดก่อนบอก เขาก็หนึ่งให้กินเลย ปิดก่อนบอก
ไม่มีอะไร ไม่มี
ไอ้ติ๊งปิดก่อนไหม
ปิดก่อนพี่เทน
ไปอ่ะ
อืม
โอ้ยลืมมันไปหุ้มหมูนุ่มเลยเยอะบ้าน
ก็เห็นใส่ถุงไว้ว่าเอาไปไหน
มีอะไรเหลือมั่งอ่ะที่แม่เอาที่แม่ไป
มันก็ไปที่สภา
ที่ใส่ถุงไว้น่ะ เอาไปไหนแล้ว
โอ้ my god
ก็ใส่ลืมไปนอนเลยเห็นใส่ถุงไว้
ไป
หมูมาทอดบ่
มีอยู่เขากำลังตั้งร้านโนมินี่โน
ซื้อผ้าเช่นเมื่อ
เออ
ใช้ชุดเก่าป่ะเนี่ย
ไม่ชุดใหม่
พี่เทนก็พี่เทนจะนอน
เอาเจียวมาแล้วลุง
พี่เทนจะนอนบนบ้านเด้ เรานอนที่นี่แล้วก็
พรุ่งนี้เราค่อยไปใหม่
ครับมาเริ่มพี่น้องทานข้าวครับผม
เราเล่นหัวแล้วโอเคมา
ไม่
ไป
ถ้าเราจะไปเราก็กินข้าวเสร็จเลย
ไปดิลูก
อะไรลูก
ไปถึงไปถึงพรุ่งนี้น่ะ ถ้าเราจะไปกินข้าวให้จบเลยเนาะ เดี๋ยวไปนี้เนาะ
ไปกินเดี๋ยวบอกกินมั้ง
ใช่
จะเอ้ยนึ่งเอา เดี๋ยวไม่แห้งไง
น้ำหมดไง
อืมหลับน้ำกลาง
อ๋อหากินปลาทูหมดแล้วแต่นั้น ตามบอก
อืม
นี่บกเขียดบอก ได้ลาย
ก็มีร้อนเลยเนี่ย
ไม่ได้ลายน้ำเนาะตามปลาทู
ก็มันร้อน
แล้วเที่ยวสนุกไหมครับน้องมิน เดี๋ยวใจเด้ออืมใจดีท่า
เมื่อกี้ไอ้ติ้งจิ้มยังไงอ่ะ
ไอ้มึงไง
จิ้มแบบเลยจ่ายมันยายแล้ว
นี่ลูก
กับปลาหน่อยนั่นแหละ
ไปกินข้าวมันเยอะพรุ่งนี้ไม่ได้ไปนะ
น่า ต้อง
ถ้าใครจะจอบกิน
ได้ต้องกินเยอะได้มีแรงไปเล่น
น้องเติ้ลล่ะ
เติ้ลหลับแล้ว
หมายถึงน้องเติ้ลจะได้ไปไหมเนี่ย
น้องเติ้ลไม่ไปแล้วน้องเติ้ลไม่ขี่ขี่จะเด้งดึง
เนาะ
ใช่ขี่แต่เด้งดึง
จ้ะ
น้องไม่กลัวเด้งดึงเนาะแต่
อืม
น้องไม่กลัวแทมโบรีนแต่น้องกลัว
กลัว สไลเดอร์
เอาแรกเอายังไม่ได้แรกประเด็นนี้บอส
ใช่ เอาก็คนวิ่งไปวิ่งมาน้องก็กลัวแล้วเนาะ
เออ
อืม
ไอ้ไก่ยังไม่กลัวเลย
ใช่ครับเมื่อได้
ไก่โตแล้วไงลูก
ไป
ไก่ไปเล่นแทมโบลีนเนาะน้องก็ดูดไปมากระโดดไปมาน้องได้แต่นั่งอย่างเดียวอ่ะ
ใช่ครับเมื่อ
พี่แคทก็บอกว่า ตายแล้ว แค่แค่ละ น้องมินนี่เนาะ แค่แค่ละโอ้ยคอยได้แล้วอะ
อืม
น่าจะตาย
คนพัด ถ้านั่งอยู่นี่นี่จะคอย
ทำไมมันจะตาย
จะคอยกระโดดแล้วโอ้ยคอยจะได้
เองเห็นมันหักเมื่อ
สงสาร
แล้วอะ
กินด้วยสิเมนเน่
อ๋อ
ใช่ใช่เลย
อ๋อ
เจ้ามันกินบอก
อืม
อะไรนี่หมกปลา
หมกเขียด
สบายดีพี่น้อง คนปลาทูเหรอ
ครับ
โอ้ชีวิตฉัน กินข้าวแรงเด้อพี่น้องเด้อ กระเพาะขึ้นเบิดมือเลยวันนี้
กินปนน้ำ
ให้ขายของหน่อย
งานขึ้นนะฮะ
อืมหมูปิ้งลูกแล้วมา
ตรงไหนอะ
มีสูง นี่ว่าก็จะกับเจ้าหมอมาขายแต่ว่าจะมีโตไป
ตรงไหน
ยัง
แล้วอ่ะ
เอาเค้กมาหน่อยไหม
เต้นเอาหมูปิ้งให้หน่อยลูก
ขายแต่นะแล้ว
อะไร
ป้ากินแล้ว
ห้าน
หมูปิ้งหาดูดิเห็นหมูปิ้งไหมตรงน้ำ
ขึ้นแต่ห้านอะไรก็จะนะ
ไม่เอา
เพนเอาเค้กมาหน่อยเพน
ทำไมว่าหมูปิ้งในถุงไหน
มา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 
เอาตรงนี้เหรอ
ตามที่ลูกไปดูสิตุ๊กไปเอาไป
เย้นี่ออกก่อน
บอ มกเปลี่ยนแบบนั้นนี่ หืม
นี่เหรอ ไม่ใช่ อ๋อนี่ไง
เดี๋ยวมาครับ
ไม้เดียว
เออขึ้นไปแบ่งน้องขึ้นมา
ลูกปนกบว่าไปปนประตู
หมดแล้วมั้ง
บ้า
เมนี่เอาอันนี้ไหม
แต่ประดำแกง
เออเมื่อมาบอก
แม่
แกงเช้า
ใช่ป้า
ปนกบอยู่ใจกบตามตัวที่แก่ตรง
อืมกินอะไรทั่วเลย
อ่ะดึงจะเอาเท่าไหร่
แกงกบข้าวแกงกบ
ยันบ่
ก็ดำแกงเมื่อเช้าหมดแล้ว
แบ่งแล้วมัน
อืม
ไม่เมื่อกี้บอกแล้วไงว่าดึงจะเอาเท่าไหร่
กบสามตัว
อืม
อ่ะดึง ดึงไปว่า
มึงบอกเค้กอะไร
ดึง
เองจะเก่งเลย
ดึง
ว่า
เอา
ดึงไปว่ามินี่
อย่ามาหีแฮม
อ่าชอบสิท่าช็อกโกแลตกิน
มานี่
โอ้
ฮะ
อุ้ยนี่น้อยนี่
อืม แบ่งน้ำเป็นครึ่งหนึ่งเอาไหมนะหมูปิ้งอ่ะหมูหวานอ่ะ
เอาไป
เอานี่เอา
ไม่กินเลยนะ
โอ้
เอาไปทานไปทาน
มันก็มาเนี่ย
ยิบช็อกโกแลต
นั่น
เหรอ
พอบ่ลูก เอาปะ
พี่เรียนมาไหน
มันจะมันเทีย
มีสองก้อนเหรอ
นี่เลยไปสายของยี่ห้อคือหืนครับบ่
เย็นด้วย แม่เย็นไว้หนักก่อนนะ
อืม ฝาดเนาะ
ใส่
ไม่ได้
อืมอ่ะไปนั่นเลย
เก่งอาบน้ำ
เอาเอาหน้า
อย่าอาบน้ำมันอยู่บ้านบ่ ใจว่ามันนะ
กินแล้วเดี๋ยวคนอัน
บนประตูน่ะคนอากันอาบน้ำก่อน
มันคุณหน้าผู้ชายมอก
หมกเขียด หมกเขียดหรือหมกปลาบ่
เฮีย
เยอะ อร่อยปะ หมูปิ้ง
เอามันไม่จับข้าวเจ้ามัน อีเดือนมาว่าพระยาได้สร้างเรื่องมือสุดท้ายได้ไหมถามมือเนี่ย ยังเลย อาจักจันเนาะ อิ่มแล้ว ยาแหละ พวกที่พักผ่อนยังนะพวกไปทำงาน
ตลาดได้วิ่งวิ่งหลังว่า
เอา น้องน้องน้องไปเอาเงินทำไมบอกไก่
เอ้าบ้านหายเงินบ่
อืมเขาสิไปเขาสิไปเอา
อืม
มื่ออื่นเขามา
ไปไปเอาบ่เลยนะ
อืม
อืม
อะ
ไอ้ลงไปน้ำแม่บอกไก่อยู่วัดว่าเนี่ยมือได้ก็ได้ดอกแม่เฒ่า
ตอนนี้พี่จะไปทำอะไร
แล้วแม่
รอมือหนึ่งแล้วกลับมา
มันไปใช่แบบนี้เลย โอเค
กระท่อมนะ
เก็บเงิน
อ้าวล่างตีนขมั่งกันนี่นะ
ดูแบบเปิดเค้กอ่ะ
มาหลายตำกันกับเองเลยนะ
แกกินยังแซ่บกว่าจะแม่นซ่า ให้เห็ดหรอบ่
ความไม่เกิดมา
ไม่อยากบ่
อย่าง
เราจะได้เขียนเด้
กินอะไร
ผมเก้า
เขาบริการยังกินบ่ในบ้านนะ
เนี่ยทำมือเก้า
อืม จะได้เลือกมาลงก่อนหมูจะมียังไง
เมื่อเงินเขาแล้วเขาจะโดนขาย
ของทำสิบูชิ้นเน่านะ
มึงอย่า ไปขายหนังขายลูกอมให้เล็กหน่อยให้
เนี่ย จะมาเล่นไรเดอร์
อันนี้จะขายเขาเจ้ากัน
เจ็ด แปด
มีจะหายเขาเจ้าเลย
ตัวได้ใช่เด้อนะ เอ้ย
เก้าบาท
กลัวหอดพุ่นเฮือนหินนี่กลัวมาลงของคุณนะ
เจ้าบาทจนชวนลง
อืม ไม่บายเหรอ
อืมมือแรกเรียบไปแล้วเนาะ
อืม
เดี๋ยวบางอย่างเขาลงลาย
มือห้ามเองสิมันดึงดึง
อืม
อิ่มแล้วอืมไป
เดี๋ยวมึงล็อกประตูจะพาไปเลย
มือมือ ล้างมือ
เดี๋ยวมึงล็อกประตู
ยัง
อืม
ช็อกโกแลตบ่
อืม
เพื่อจะหอดมือบุญโหลด
นี่
มีบ่
เล็กหน่อยง้อมบ่ได้มักจะได้เด้อนะ
เอาออกมาพาขึ้นมา
ได้ที่ไทยนะ
บ่มีงอม
บ้าน นี่มันที่บ้านไม่ค่อย
เฮ้ยน้ำมงมันน่ะ
โอ้โห
น้ำมงมันน่ะเวอร์ดอกเนี้ยกะ
อืม
ปีแรกเนี่ยมันวันที่สิบเก้าบ่ มาที่สิบเจ็ด
นี่ก็มาไวกันเลย
โอ้ยปีแรกยังว่าจะเก้ามาสิบเจ็ดอันนี้ที่สามสิบเอ็ดมาสิบเจ็ดแม่น
อืม
อ้าว
บ่
ถึงเวลาเขามานะก็รู้นะ
เขาก็เก็บไปเท่าไหร่ห้าล้านเนาะ
เออเขามาก่อนเขาก็ได้เปรียบนะ ได้
มันละสามสิบหายังลงมันน่ะ
ถ้าสมมติว่ามื้อนี้ได้สองสามร้อยก็ยังดีค่ะ
อืม
ค่าน้ำมันเขาก็
ประเดิมแล้วต้องหลายวันเขาก็ดองไว้เรื่อย
หัวได้สองสามร้อยเนี่ย
เวียนเราเป็นพันอยู่เหมือนกันมันเด็กน้อยน้ำมง
อืม
ๆอืมถ้าเขาเปิดนั่งเขาก็ได้แหละ
เมื่อท่านนี่ก็หกสิบบาทนะ
อืม มีแต่เราได้ยินเสียงเพลงนี่รู้ว่ามีแต่ใครคุยกับใครไม่เข้า
บางน้อยๆก็ยินเสียงเพลงว้าอย่างมันหาว
เลยมันมีมีมีมันว่ะ
อืม
กวกเอาอ้ายขึ้นน้ำอีก
อืม ไม่เทนอยากไปตั้งแต่นั่นน่ะตั้งแต่มาถึงน่ะ
อืม
มันไปดำนั่นแหละ
อ่า
ดำตรวจมา
ไป ก็ไปรับเดินไปเหมือนกัน เทนน่ะ
เอาไปกินเอาไปกิน
แล้วก็ นั่งกินข้างหลังนั่นแหละ นายหกนะเอาช้อนมาตักเอา
มันนึกเวลาเนี่ยไปเยี่ยมจีน เวลา
เฮียนยัง
มันอยู่ไทยเด้อมันเรียนมันเก่งมัน มันมันเป็น
เขาส่งเฮียนมา
มันเนี่ยเรียนอยู่จีนมันจบมา
เฮียนยังก็ อืมบ่พอก็
มันมันเฮียนน่ะเฮียนน่ะเก่งค่ะครูบ่เป็นตาซีซื่อ เดี๋ยวเอสบัลเล่บังลุงนะ
เป็นยัง
เอาตอนที่ว่าเขาโรงพยาบาลนะ พอมาถ่ายคลิปใกล้ๆเลยค่ะ
อืมมาโลดลูกจนได้แหละบ่
เมีย เมียโทรมาโหลทั้งหายทั้งห้องนะ บอกกันมันเหยียบโหลดบนหูจักตาย มันอาจจะต้องมาซ้ำเขา ถาม
วันนี้เนี่ยของไม่ดีเลย
กินได้เต้าหู้แบบเป็นซองส่ง เต้าเต้าหู้มันเป็นซองส่งเหมือนเพื่อนจีนกินสีเหลือง
ไม่ของไม่เนี่ย
กินลูกกินมาดิ ลาปลาลูกพอกันคลิปหน้า
มันสีมันน่าเหนื่อย
อืม
แล้วสบายดี